โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแพ็คพัสดุให้พี่คนนี้นะแป๊บนึง นี่นะคะ นี่นะคะ จะเป็นพี่อีฟเนาะ มาดูกันนะคะว่าพี่ก็สั่งอะไรไปนะคะ เราก็จะมาแกะให้ดูเลย ก็คืออันนี้จะนับให้ดูเลยนะคะ ว่าของครบหรือไม่ครบยังไงอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ พี่เขาสั่งเป็นเจ้ากระตุยกระต่ายนะทุกคนเป็น6ตัวก็1 2 3นะคะ อ่ะ 4 5ข้างล่างเป็น6นะ โอเค6ตัวนะคะ6แล้ว7เอ้ย7 6ตัวพูดผิดแล้วก็มีเป็นหัวใจ1เป็นไอ้เจ้าบลูเบอร์รี่1แล้วก็เป็นไอ้เจ้าแฮมเบอร์เกอร์ตัวนี้1นะคะจัดส่งแบบแฟลชนะคะทุกคนแล้วก็เราก็ใส่ของแถมไปเลยจ้ะจุกๆเลยนะนี่ไงของแถมทุกคนจุไม่จุคุณดูของแถมสิซื้อของร้านเราคุณไม่ต้องเน้นอะไรเลยเน้นของแถมเถอะโอเคแค่นี้นะคะโอเคขอ drop กล้องมาตอนติดสกอตเทปเสร็จนะจ๊ะโอเคค่ะของพี่คันนี้เขาแพ็คเสร็จแล้วนะคะจัดส่งพรุ่งนี้นะคะขอบคุณค่ะที่มาอุดหนุนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย